ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามสิบสองตารางวานะครับของเราถมไว้แล้วนะครับเป็นถมดั้งเดิมนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ทำห้องเช่านะครับเหมาะเลยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเป็นใจกลางของตัวนครปฐมเลยนะครับการเดินทางง่ายนะครับจะออกไปซื้อของนะครับที่หน้าปากซอยนะครับเดินออกไปนี่นะครับนิดเดียวนะครับออกไปนี่นะครับประมาณร้อยเมตรนะครับนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีอาหารตามสั่งอาหารหลายๆรสชาติเลยนะครับอย่างลาบส้มตำน้ำตกนะครับเป็นอาหารโปรดผมเลยนะครับชอบนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราออกไปนิดเดียวนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับก็จะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเนี่ยครับด้านหน้านะครับเนี่ยมีอาหารตามสั่งลาบส้มตำนะครับโอ้โหเมื่อกี้มาลอง survey ไว้แล้วนะครับจะแวะร้านไหนดีนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่นะครับก็คือถนนเพชรเกษมนะครับหมายเลขสี่นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปนี่นะเลี้ยวขวาก็ออกไปถนนเพชรเกษมได้เลี้ยวซ้ายก็ไปได้เหมือนกันนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดนะครับจะไปไหว้นะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็อยู่ที่หกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับถ้ามาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางของการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับจะเป็น ชุมชนเลยนะครับก็ถือว่าความเจริญเลยแหละครับเพราะว่ารอบนอกนะครับก็จะเป็นบ้านจัดสรรทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเข้ามานี่นะครับปึ๊บเนี่ยครับนิดเดียวนะครับ เนี่ยครับเข้ามาจากถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามาอยู่ที่ ร้อยเมตรนะครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะแนวเสานี่นะครับจากนี้นะครับ เราตรงไปถึงด้านแถบโน้นนะครับของเรานะครับหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับของเราติดถนนสองด้านด้วยนะครับด้านหน้าเราติดถนนคอนกรีตนี่นะครับด้านข้างนะครับเราก็มีถนนสาธารณประโยชน์นะครับก็คือเป็นถนนลูกรังนะครับนะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จะทำเป็นล็อกทำเป็นจัดสรรนะครับก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีถนนด้านข้างแล้วนะครับเรายกให้อบตแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับความลึกด้านแถบนี้นะนี่ครับ จากนี้นะครับเราตรงไปถึง ด้านท้ายนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับนะครับตรงไปนี่เลยนะครับนะเนี่ยครับมันตรงไปแนว รั้วบ้านนี่นะครับที่เราเห็นนี่นะครับเนี่ย นี่ครับของเราเป็นพื้นที่ถมเดิมนะครับคือถมดั้งเดิมมาไว้นะครับ ถ้าเราจะปลูกบ้านนะครับเราก็ปรับพื้นที่นะครับถมเพิ่มอีกหน่อยนะครับที่ดินของเรานะครับจะได้ดูดีดูสวยนะครับเหมือนกับเจ้านี้นะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับเขาก็ถมเพิ่มอีกประมาณสักห้าสิบเซนนะครับเนี่ยเวลาเราปลูกบ้านปลูกอะไรแล้วดูโดดเด่นนะครับดูดีนะครับ เนี่ยไหมครับถ้าเราถมเพิ่มนิดนึงนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับมาถึงประมาณนี้นะครับ นี่นี่เสาเขตเราอยู่นี่นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะนี่ครับ นี่ครับหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะจากตัวนี้นะครับ เราลึกไปถึงด้านท้ายนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดเมตรนะครับนะครับไปแปดสิบเอ็ดนะครับเท่ากับว่าด้านนี้นะครับที่ติดถนนสาธารณประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือด้านแถบนี้นะเราจะได้หน้าที่ติดถนนนะครับสาธารณประโยชน์นะครับแปดสิบเอ็ดเมตรนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้สวยนะ นี่ครับถ้าแบ่งเป็นล็อกละร้อยตารางวาหรือห้าสิบตารางวาเนี่ยคือได้เลยนะครับเพราะว่า สำหรับท่านที่จะทำบ้านจัดสรรทำห้องเช่าเนี่ยเหมาะเพราะว่าได้เปรียบคือด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับเยอะนะครับ ครับด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่ถ้าด้านที่หันหน้าออกมาทางถนนลูกรังที่ผมเดินอยู่นี่ครับทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าเอาตรงนี้นะเนี่ยครับเป็นถนนนะครับเราจัดสรรตัวนี้ก็ได้คือ ด้านหน้าที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราเคลียร์ลิงออกให้ดีนะครับตัวนี้สวยนะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับแนวขอบเขตนะครับแบ่งชัดเจนนะครับ ถนน นี่ครับกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามสิบสองตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับอยู่ที่สี่ล้านสองนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยคือเป็นถมเดิมนะครับ ครับแล้วก็ทางน้ำทิ้งนะครับนะ มีท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมพาดูแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนะครับ เอฟ ซี จะได้สบายใจนะครับ ครับนี่นะครับนี่คือท่อน้ำทิ้งนะครับนะนะครับเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าบ้านนะครับนะนี่ครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับเพราะว่า ทางน้ำทิ้งเนี่ยสำคัญนะครับเพราะยิ่งเป็นชุมชนด้วยนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราปลูกเป็นบ้านจัดสรรนะครับทำเป็นห้องเช่านะครับหรือว่าเปิดเป็นร้านซักรีดนะครับ ท่อน้ำทิ้งเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับอย่างน้อยคือเรามีนะครับเราก็ยังต่อท่อนะครับลอดใต้ถนนเนี่ยนะเนี่ยถนนเนี่ยนะครับ นะครับได้เลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับอ่ะผมพาไปดูด้านในต่อนะครับ ครับอ่ะผมพา เดินเข้ามาดูในที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเราเป็นพื้นนะครับที่ถมเอาไว้นะครับคือถมดั้งเดิมนะครับ นะครับถ้าเราปรับพื้นที่นะครับถมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ จะได้ดูสวยดูโดดเด่นนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่สี่ล้านสองนะครับ ของเราอยู่ ตัวอำเภอเมืองนครปฐมเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะรกหน่อยนะครับมันจะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราปรับพื้นที่ให้ดีให้โล่งนะครับเนี่ยสวยนะครับ คือเราได้เปรียบคือหน้ากว้างที่ติดถนน สาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับถนนนี่นะครับเรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วนะครับนะครับเวลาหน้าฝนนะครับเวลาถนน พังหรือว่าชำรุดนะครับเดี๋ยวอบตเขาก็เอาหินเอาอะไรมาลงให้เรานะครับเราจะได้มี ถนนนะครับวิ่งเข้าออกได้สบายๆนะครับเนี่ยของเรานะครับได้เปรียบคือหน้ากว้างนะครับติดถนนเยอะนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่จะทำเป็นห้องเช่านะครับทำเป็นที่จัดสรรนะครับเหมาะนะครับ และหันหน้ามาทางถนนนี่ครับหันหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยทางทิ้งน้ำทางระบายน้ำเมื่อกี้นี่ให้พาดูแล้วนะครับได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้เลยนะครับนะหลักเขตของเรานะครับ นี่ครับเสาเขตเราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับขึ้นไปหาถนนตรงทางเข้ามานะครับอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเมตรนะครับแล้วพอตรงนี้นะครับของเราจะชิ่งเฉียงนิดนึงนะครับนะ อ่ะเสาเขตเราตรงนี้นะครับนี่นี่ ของเราจะชิ่งเฉียงนะครับเนี่ยไปนี่เลยนะครับ เนี่ยด้านท้ายจะเฉียงหน่อยนะครับ ครับด้านนี้นะครับจากนี้ไปหาด้านแถบโน้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามสิบสองตารางวาด้วยนะครับครับวันนี้ผมก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ